มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว
สนามม้า
ออกหน้าสนามม้าลงนะออกหน้าสนามม้า
หกนัดอยู่ไฮเวย์
อยู่ในในสนามม้าในสนามม้าในสนาม
สนามม้า
โอเค
อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
วงล้อวงล้อล่าสุด
ผมโดน
ล้อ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 สนามม้า เออมันขับวนอยู่มันขับวนอยู่มันโง่มันโง่ไอ้นี่มันโง่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว มันอยู่วงในหรือวงนอกครับพี่
ออกไปแล้ว ออกไปแล้วข้างหน้าเจอไอ้
ชนกูชนกูชนกูชนเอาดิ
กูชนกูชน
ตำรวจมาด้วย แต่ตำรวจไม่เอากูไม่เอามัน
คันสีอะไรคันสีอะไร
บ้านหัวใจบ้านหัวใจ
ประมูลสีดำประมูลสีดำ
อยู่เขาเลี้ยวเข้าบ้านหัวใจ
พี่จุกเอาพี่จุกเอาพี่จุกเอา
ไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอา
เลี้ยวมันเลี้ยวกูเลี้ยวตามไม่ทัน
เพื่อนเพื่อนมันกำลังไปเติมนะพี่ทางบ้านหัวใจ เพื่อนมันทางนั้นอ่ะ
บ้านหัวใจ
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
ไม่เจอ
เจอแล้วเจอแล้วแท็กดำ
อยู่ไหน
น้ำมันผมพี่
เอาเหรอ
เจ็บ
โอ้ยเฮียแล้วมึงจะชนมั่วไปหมดเลยหยอย ไอ้เฮีย
ตามผมอยู่นะสองคัน
กวยไปนู่นแล้วไอ้เฮีย โคตรมึนเลยสัตว์มึงเจอมึงเอาไม่ได้เหรอวะ โอ้ แต่ละคนไอ้เฮียแต่ละคนแบบ คือถ้าผมเจออะผมไหวเว้ยแต่กูไม่เจอไงไอ้เฮีย มาปุ๊บแต่ละคนหาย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 หาย แท็กดำ มันคือรถประมูลสีดำถูกต้องไหม หน้าตรงยาวไปไกลแล้ว
แล้วก็
ร้านตัดผมร้านตัดผม
ร้านตัดผม
ไม้ไม้ไม้แรก
ผ่านหลัง หลูเลี้ยวซ้ายข้างข้างอู่กลางวิ่งเส้นหลังร้านหรูตรงยาวตรงยาวหลังร้านหรูตรงยาวตรงยาวเลี้ยวขวาไปทางหน้าบริษัทอาตี เราเลี้ยวขวาไปทางหลังตึกแดง ตรงยาวตรงยาวไปทางสาราจีนตรงยาวตรงยาวรถผมเริ่มจะหลุดแล้วนะครับตรงยาวไปทางสาราจีน ยาวยาวมาก พอถึงสาราจีนแล้วก็ตรง ขวาเลี้ยวซ้ายเจอแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าเมืองน้ำ น้ำกีล่าสุด
ญาติกับตำรวจไล่เยอะมาก
แล้วเลี้ยวขวาจะหักไปทางทางตึกลุง
ยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่ คำหนึ่ง
ไปวิ่งเส้นวิ่งเส้นริมทะเลริมทะเลริมหาดริมหาดเลี้ยวซ้ายไปริมหาด จุดตรงริมชายหาดนะน่าจะออกไปทางโพรวม
ไม่เห็นแล้ว ไม่ไวจัด
ผมไม่ทันจริงพี่
เป็นอุ้มอยู่หรอ
พี่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอถอยถอยถอยเจอแล้ว
ตรงไหนพี่
ไม่ใช่ลง
อันนี้ใครวะเพื่อนปะ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
โอ้ยเฮียเอ้ย สัตว์
หกหกโมงมันรีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รีไม่รู้
ไม่ขึ้นนะน่าจะเที่ยงเลยป่ะ
โอเค น่ะ กดอยู่
เขาดีจีแถวบ้านมัน
จี
กี่นาทีวะกี่นาทีเออวะ รู้ปะ
ในเมืองตำรวจ
เพื่อนไม่รู้ครับลุงแต่ว่าเคสที่ลุงเอามาไม่เกินยี่สิบห้า
ไม่ไอ้เหี้ยเคสไอ้เนี่ยหกไอ้เก้าเนี่ย
ไอ้เก้าน่าจะไปก่อน
ถ้าถ้าเป็นเคสพี่เซิร์ฟตินไม่แน่ใจว่าน่าจะต่ำกว่า ยี่สิบมั้งครับลุง
เก้าแมนใช่ไหมของพี่เซิร์กอ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าถ้าน่าจะใช่
ไอ้เซิร์ฟไปโดนโดนตอนไหนวะ
บนสะพานคุกครับลุงตอนไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยกูเจอแล้วน่าจะบนเขาบนเขากำลังมาฝั่งขวา ตรงน้ำเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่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 
ไม่ได้พวกเรามาดิพวกเรามาดิ
กำลังวิ่ง
ไปไป
อยู่อยู่ปั๊มดีจี
เฮ้ยมันเหินตกน้ำมันเหินตกน้ำมันตกน้ำมันตกน้ำมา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 ตรงจุดเลย
กำลังไปครับ
สัตว์ต้องเป็นกูสินะที่ช่วยไอ้เหี้ย
สุดยอดลุงลุงก็สุดยอดจัด
ไอ้เหี้ย
จริงอะจริงจองอะ
ผมผมไปเอา
ผมลั่น
มันอยู่ไหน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 มันมันไปไหน
ข้างบนนะข้างบน
ลงมานี่มึงยิงที่อะไรสัตว์มึงลงมานี่มึงลงมามึงยิงที่อะไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ้าตื่นมาไปเล่นไม้หน่อย
เอามันดิเอามันดิ
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังพี่อะไรสัตว์
ไอ้เซิร์ฟเลยอ้าวอ้าวเป็นไงไอ้สัตว์ไปด่าเขาไอ้เหี้ย
แล้วติดแล้วพี่ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยมีฮาคีป่ะเรามีฮาคีป่ะเปิดไปยังฮาคีอ่ะเปิดไปยัง ฮาคีเปิดไปยัง
ครับเก็บไว้ด้วยครับเก็บไว้ด้วยครับเก็บไว้ด้วยครับ เก็บไว้ด้วยครับเก็บไว้ด้วยนะเก็บไว้นะแยกนะครับแยกนะแยกนะครับแยกครับแยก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 ครับแยก
เพื่อนยังเพื่อนยัง
จุบใหญ่แล้วจุบใหญ่แล้ว
ด้วยครับ ด้วยครับแยกย้ายด้วยครับแยกย้ายด้วย
ครับ ปิดมาดิ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มันกระทืบมาดิไอ้เหี้ยน่ะ
มันยิง
อย่ามาชุบอย่า
นั่นไม่ใช่รถกู
ชุบเองกูชุบเองชุบเองกูชุบเอง
ชุบแล้วชุบแล้ว
เขาเกิดแล้วเหรอชุบแล้วเหรอไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ชุบไอ้เหี้ยปืนนี่ชุบไอ้เหี้ยปืนนี่ชุบ
โอเคโอเคโอเครอรอ
โอเค
ลงเลย
โอ้โห
มันชุบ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 
ชุบแล้วชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ผมไม่ตายผมไม่ตายมันชุบสวย
ชุบแล้ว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 
ไม่ตาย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 
ห่อมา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 ห่อเปมาห่อเปมา
ชุบแล้ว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 พี่จบแคนเลยพี่จบแคนเลยพี่จบแคนเลย
ให้มันอยากลงมาช่วยให้มันมาช่วย
เฮ้ยเอาเหี้ยดีๆมันยังไม่ตาย
ห่อเปมาห่อเปมาถ้ามันอยากลงมาช่วยให้มันมาช่วยห่อเปมา
ยังไม่ตาย
มีห่อศพมีห่อศพพี่อาเธอร์พี่อาเธอร์มานี่ก่อน
ไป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 
กูแม่นว่ะโทษทีไอ้เฮีย
ปิดไหมปิดเอาพี่อา
เฮ้ยมึงมาวันนี้มึงมาปิดมันนี้มึงมาปิดมันนี้เนี่ยมึงมาปิดมันนี้
ไปเลยไปเลย
มันชุบแล้วมันชุบแล้วมันชุบแล้วเร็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 วเอามันดิเฮ้ยมึงเอาศพไปดิมึงเอาศพไปดิมึงเอาศพไปดิ
ผมเอาไปผมเอาไปครับ
เลยดีจีมา
ไม่มีอาการนะไม่มีอาการนะไม่มีอาการ
เออมึงไล่ยิงมันดิมึงไล่ยิงมันดิ
ยิงมาให้ลูกรถได้ไอ้เหี้ยน่ะควยทำเสลอแอคนะมึงไอ้ไอ้ทุเรศกากกากไอ้เหี้ยกบขาว
ลูกกูหมดแล้วไอ้เธอ
โอเคโอเคครับ
เร็วรีบขึ้นรถไป
เอ้ยมันยิงผมรัวๆเลยครับ
อยู่ไหนอะยิงอย่างไหนอะ
มันอยู่กบขาวลุงกบขาว
เออกูใส่กระสุนละ
กบขาวข้างหลังลูกนะครับลุง
ไปไล่ชนมันดิเฮียเออชนมันโอ้โหเฮียชนพอดีสัตว์ยิงไม่โดนขึ้นรถก่อน
ช่วยผมไปช่วยสิบช็อปเปอร์ก่อนฮาคิดนะพี่เราได้อุ้มหลายศพ
เออมาอุ้มเลยเอาอุ้มมันไปอุ้มมันไปเร็วๆไปไปไปไอ้เซิร์กเหลือกี่นาทีไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กเหลือกี่นาทีอ่ะไอ้เซิร์กเหลือกี่นาที
ผมอยู่
ตัว
ลุงเยอะ
โอเค
พี่ตาม
อ่านพี่อ่านเอาไป
พี่ตินมีห่อไหมพี่
พี่กำลัง
รีบห่อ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 ตำรวจรอรอเข้าอยู่ตำรวจรอเข้าอยู่เร็ว
สิบช็อปเปอร์ต่อดิถ้าเคลียร์เคลียร์นี้ได้คือเราเราชิวแล้ว
ห่อเปมาก่อนเบ้า
ๆเฮ้ยพวกเรายังอุ้มอยู่ป้าตะกี้เนี่ยที่ไม่ได้มา fight มามาขึ้นรถกูเลยขึ้นรถกูเลยขึ้นรถกูเลยขึ้นรถเลย
ไอ้ไอ้ศพที่ผมอุ้มไปแล้วก็ไปช่วย
ไม่ทันละไอ้เหี้ยช้าเกิน
สิบสิบสิบช็อปเปอร์ไม่เห็นกดเคสหรอปะ
ไปแล้วศพมา
สักแป๊บหนึ่งแล้วนะ
เอางี้ในวอลในวอลมีใครเพิ่งฟื้นไหมเพิ่งฟื้นจากการโดนช่วยมา
พี่ก๊อตโดน
เอาดิมึงแทงตำรวจดิ ไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้
เปอร์ไปไหนวะ
เฮ้ยโทษครับโทษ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 
ลุงครับผมได้ศพเขามาครับลุง
เออ
เอาไปห่อเลยมาตินไม่ถึงห้านาทีห่อได้
ปากคาตาเลยว่ะพี่
เชี่ย
สิบไหนสิบไหนสิบไหน
เยอะจัด เยอะจัด
เฮ้ยคนเสื้อหัวดำนี่เขาโดนแดกอะไร
ผมโดนแดกเฉยๆครับ
เดี๋ยวเรา
ชุลมุนครับ
เดี๋ยวเราตำรวจตื่นครับ ถอดไว้กันพี่
ดึงตำรวจได้เยอะอยู่ผมดึงเยอะๆอยู่ครับ ผมดึงตำรวจได้อยู่
ปล้นหนูด้วยอะ ไม่ไม่มีคนปล้นหนูด้วยอ่ะ
ไป ออก
โอ้ผมโดนทำร้ายอ่ะคุณตหบผมยังไม่ตีเขาเลยอ่ะ ผมอยากเลิกว่ะ
ไอ้เหี้ยพอพอสนับบวกสามไอ้สัส คุยเฮ้ยเหี้ยยังเจ็บ
ดาราเนี่ย
ยังเจ็บเลยเหี้ย ไอ้สัส
ไม่แทงเลยครับอย่ามามั่ว
บวกเจ็ดสองร้อยบวกเจ็ดสองร้อยแต่ผมไม่ใส่ผมจะใส่มัฟ ไอ้เหี้ยโล่เนี่ยทำไมเขาไปตีโล่นี้กันวะไปใส่อะไรอ่ะ เขาไปตีโล่อื่นกันแทนวะเนี่ย What the fuck What happened อ๋อวิสาใส่ได้เหรอ ปิดไม่จบว่ะเฮียปิดไม่จบว่ะคนมีแผลอะมึงว่าไงอ่ะมึงว่ามันปิดไม่จบมึงว่าไงอ่ะเราอ่ะจะปิดมันจบหรือเปล่าไอสัตว์ตอนเนี้ยสิบเก้าต่อสิบสองเหรอสิบสองได้ไงอ่ะไม่ใช่สิบสี่อ่ะไอ้เหี้ยอย่างงงเลยเว้ย เออ <laughs> STR กำหมัดอ่ะหลายรอบจัดอ่ะ จะจบอ่ะโดนดึงคอลงมาก่อนอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไปนอนเด้อคุณตำรวจเอ้ย ไอ้เหี้ยผมก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย เอาเลย
เหนื่อย
มันมีประกันไหมหรือว่าเราจ่ายตังค์ได้ครับหรือว่าโดนยึด
จ่ายได้ครับ
จ่ายจ่าย
แสน
ผมไม่มีโทรศัพท์ครับ
เดี๋ยวใส่บินครับ
โอเคใส่บินสามแสนเลยเหรอผมบอกจ่ายตรงไหนอะมันจ่ายตรงนี้ไหนอะ
นี่เดี๋ยวผมให้จ่าย
มุมนี้ครับมุมนี้มุมนี้
โอเคโอเค
เนี่ยยืนติดยืนติดนี่เลยนี่
โอเคใส่เลยใส่เลย เยี่ยมึงใส่บินสามแสนเนี่ยนะไอ้สัตว์
ให้จ่ายเลย
โอ้โห บินเฮียอะไรสามแสนอย่างแพงอ่ะ
บินประกันเอาไว้รถแทงตำรวจเด็กอะ
รวยอ่ะแทงได้อีกยี่สิบรอบอ่ะสิบรอบก็ไม่หมดอ่ะ จริง อีกยี่สิบรอบก็ยังไม่หมดอ่ะเนี่ยโดจ่ายเลยเน้นๆอ่ะ มีอยู่เป็นพันล้านอ่ะ
โอเค
พี่เดินสัญชายพูดได้บอเลย <laughs> ชอบอ่ะ
ตอนนี้โดนอุ้มอุ้มกันเยอะไหมครับตอนเนี้ย
มีแก๊งอุ้มอยู่ลุง
อ๋อเยอะไหม
เยอะอยู่
เยอะครับเยอะอยู่เขาจะจบละ
เอียนแล้ว ตอนนี้
แต่ตำรวจก็ตึงอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ
ขับเนี่ยตามรถประมูลไม่ทันแล้วเนี่ยรถเนี่ย
เออรถแม่งแรงจริง
รถประมูลแบบฮอยังตามไม่ทันเลยครับบางทีอ่ะจะร้องไห้แล้วเนี่ย
อืม เดินไหมเดินออกไปเดิน
ได้ดิจะ
โอ้ยกูจ่ายบินอีกรอบนึงดิเฮียเค
ได้ได้ได้ครับ
ก็ไม่ยอมใส่มาทีเดียวอะโดนที่อะไรของหมื่นห้าเนี่ยแพงจัง
เจตนาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ครับ
มีโปรโมชั่นไหมครับ
โปรโมชั่นเหรอ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องมีบัตรส่วนลดดิลุงแหม ใจเย็นครับ
ไม่มีของแถมวะเนี่ย ไอ้เฮียติดคุกบ่อยจัดเลยสัตว์
ลุงก็เดือด
แถมโทรศัพท์เนี่ยแถมโทรศัพท์ให้กูสักเครื่องก็ได้ ไอ้เฮีย ไว้เหอะ